สวัสดีค่ะ ภัทรชน วรนันทมงคล สามารถไม่กระแดนค่ะ มาอัดคลิปเพื่อแชร์ประสบการณ์ในการรับประทานโอเมก้าออยล์จากบริษัทฤทธิ์วันทูนายค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาได้รู้จักกับโอเมก้าออยล์ขอบคุณพี่ธวัชชัยทัพประสิทธิ์นะคะ ซึ่งไปเจอพี่ธวัชชัยที่ไลน์กลุ่มกลุ่มหนึ่ง แล้วก็พี่ธวัชชัยก็ชวนให้น้องได้มารู้จักกับโอเมก้าออยล์ค่ะ พอรู้จักแล้วก็ได้สัมผัสได้มาทาน ทานได้สิบสามวัน ปรากฏว่าต้องต้องไปตรวจ ไปตรวจเบาหวาน ไปตรวจเลือดตามปกติแล้วมันตรงกับวันนัดพอดี <laughs> สิบสามวันก็เลยคิดว่าโอ๊ยทานไปสิบสามวันจะเห็นผลอะไรไหมเนาะทานแค่นิดเดียว เพราะว่าก็ปฏิบัติตามท่านอาจารย์นัดและอาจารย์พระศิลป์ท่านแนะนำตลอด คือให้ทานคู่กับข้าวเหนียวดำ แปะก๊วย แล้วก็ลูกเดือย ต้มทานค่ะ แล้วก็ทานน้ำเยอะๆ ปรากฏว่าผลตรวจเลือดออกมา คุณไปทำอะไรมาคะ คุณสามารถเลือดจางธาลัสซีเมียคุณหาย เบาหวานก็ไม่มี เบาหวานเก้าสิบ ความดันดีมาก ร้อยสิบเอ็ด ขอบคุณพระเจ้า อยู่กับธาลัสซีเมียมาสิบสี่ สี่สิบสี่ ปี กับการกินโอเมก้าออยล์แค่ สิบสาม วันแล้วธาลัสซีเมียหายไป ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ได้รู้จักกับโอเมก้าออยล์ค่ะ สุดยอดมาก ธาลัสซีเมียหายไป ซึ่งมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์จริงๆ ทุกอย่างถ้าเลือดเราดีอะไรเราก็ดีไปไปทุกอย่างใช่ไหมคะ ก็ทุกอย่างมันดีขึ้นถึงจะยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่ก็มีความมีความภูมิใจที่ธาลัสซีเมียของตัวเองหายไปได้ คิดว่าสุขภาพก็คงดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณพี่บัญชัยทัพทัพประสิทธิ์นะคะ ขอบคุณท่านอาจารย์นัทท่านอาจารย์พระศิลป์ขอบคุณฤทธิ์สุวรรณทูนาย ขอบคุณโอเมก้าออยล์ขอบคุณพระเจ้าค่ะ อาเมน